มาดูใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
วันนี้แม่ก็มาดูใช่ไหม
แม่แล้วสื่อซาลาเปามาฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ซาลาเปา
ก็เขียนมาอย่างอ่ะ
นี่อันเขียนนี่ อั่งเปาลูกฟิล์มและทีมรถตู้
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าใส่อย่างบุ กินบ่
บอดมันยัง
ไม่ต้องป้อนหรอกกินเอาเอาใส่อย่างลุกขึ้นมากินดีๆมันจังบ่นั่น
กินแล้วก็มีแห้งแบบ
แมน
นี่ยังไม่มีลูกทองลงไป
อันนี้น่าจะเป็นไส้เผือก
สังขยามีมั้ย
อันนี้น่าจะเป็นสักอันนี้ใบเตยเนี่ย
ไปก่อนยังไม่หิวเลยมันเอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ๊ยอันนี้เค็มบูแดงสีแดงมั้ง เอาลองเบิ่ง
โอ้ยมันไม่ต้มจำเต็มไม่อย่าง กันซีกู
เออ ใส่ยัง ใส่ถั่วเอ้ยใส่ถั่วตัวนั้น ใส่ถั่ว เอาใส่อย่างเกาะใส่เค็ม เอานี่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 ใส่เค็ม เอาถั่วมานี่ กินถั่วเอิง บอง ลองดมเบิ่งมันเป็นกะซีมึงติล่ะ มันถั่วเงี้ยมันอย่างลองซีมังกรพี่ดมมันเคยมากินคืออันหมู เค็มเนี่ยล่ะ เออใส่เปลือกกินว่าใส่เปลือก ใส่เค็มมันสีใดบุฟฟี่เอ้ย วิน่าจะอันนี้น่ะ นี่นี่นี่อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป เดี๋ยวคนติดตามอะไรล่ะ คลิปไปสอบคุณเบื้องหลายวะ วันนี้คลิปคลิปละหมื่นคลิปละแตกแจกละหมื่นสองหมื่นร่างไทยเป็นไงปอยไหม เดี๋ยวเฮ้ยเบิ้งเดี๋ยวคนเบิ้งฉัน หมื่นหาหมื่นหกหรอ
ที่มาเศร้าไหนอ่ะ
ว่าคลิปที่ดิฉันทายไม่ไงปอบางประชุมเนี่ย คนเบิ้งเป็นหมื่นหมื่นหาหมื่นหก มันตั้งหัวขอว่า กูปอถึงกับวีนหนัก
คลิปไปกินตำบักหุ่งกับสี่พัน คลิปล่าแม่กับห้าพัน คลิปแน่นแน่นตัวอีแค่กินข้าวอันสามพันคลิปไปฟิล์มได้สี่พัน
แบบวิวดีเด้
ดีๆเลย
ถ้าเป็นเงินได้เป็นร้อยเลยนะนะ
เพราะถ้าผู้ติดตามในแค่นี้นะเราก็ยัง
ไม่ถ้าเป็นเงินได้คลิปเราเราเป็นร้อยเลยนะ อันอาจูกะ กำลังมันเนี้ยรายได้ขึ้น
ได้กันแลนมันหนีได้กันนะ
ใช่ข้างหลังมันได้ ค่าอยู่ค่ากินเลยอะ
อันนี้คอยไปเจอเรื่องกินตอนนี้ฟิล์มกินดีป่ะฟิล์ม ซื้อลองหน่อยใช่ไหมครับเพื่อน
เดี๋ยวพี่ปอหาเบาะให้แล้ว ของน้ำอยู่หลังเต็นท์เท่านี้
พาเทลาจูอยู่นี่
กินมันเหมือนน้ำแดงอะส่งน้ำ นี่ส่งน้ำแดงให้แล้วฮะน้ำเฮซูบอย จะได้สดชื่น นี่ก็สิกินด้วยกัน ตอนนี้บ่มีไข่แล้วครับตัวบ่ฮ้อน เช็ดนายแล้วหัน เอา มันสะบันทางใน มันเป็นทางในมันไม่เป็นทางนอก
เม่นแบบ ถ้าไปอ่ะ หลายเลย
ฮะ
เม่นบอกว่าให้พาไป หลายเลย
ไปแล้วไหว้พระแล้ว
เอามาไอ้ก่อนมาหันมันเต็ม
ผู้ใด
นั่นล่ะให้เบียร์นี่เบิ่งรอบเมืองมันแซ่บอยู่ดิ
มาเนี่ย ไส้กรอก
มันเป็นเป็นเบียร์หาเนาะเป็นว่าอยากกินอย่างเด็ดเนาะ แต่สิบ่แซ่บกินอย่างก็บ่แซ่บ
มันเฮาสแต็กอย่างขึ้นแซ่บแนม
กินกว่า
โอ้ ไม่อร่อยอย่างเงี้ย
เออ
แป้งมันเยอะ
ไม่ซื้อนมกล้วยแล้วเนาะมันกินนมกล้วยไหมเซเว่นไหม
แป้งมันหลายแม่
มันของจริงอยู่ สิบแถมหนึ่งบนนอกซื้อตั้งว่า เป็นสิบ
แป้งมันหลาย
สนับสนุนโดย <coughs> เฮบูบอยวันนี้
เออบูบอย
เอาเทศนามกินเล็กๆแรก
เจเซนาเออกูซายเหลียน่ะ พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโหดหนาเดี๋ยวนะ อุ้ย
มันหนีแพงงั้นบ่
อยู่วัดอาจจะมีเด้
เพราะวางไหนแม่
อาจจะมาดึกๆกันเลยหรอก
เราก็จะเทน้ำแดงลง
ใช่อย่างฟิล์ม ใช่กินเอง
นี่เลย ลงแล้ว ถ้าได้น้ำเย็นเย็นเย็นก็สิแซ่บแต่ว่าฟิล์มกินบ่ได้
โซดาบ่โซดายิง โซดานี่สิอู้
แดงโซดาเหล้า
เอาเซ็งมะนาวตัว
โอเค
แดงโซดามะนาว
ฉันเห็นปรากฏอยู่สูมันนี่
มันมาล่าดิล่าบ่
เอาเตะมันคือเอาเปล่าบอ
บ่ล่าล่าแสดงว่าล่าไปหันมาเอ้าบ่เห็นแสดงว่าล่า
แม่ปูตานป่วยอะไรอีกเนาะ ป่วยกายหรือป่วยใจเนาะวันนี้
เปิดใจหรือเปล่า แต่ก็เมื่อวานนั้นว่ายัง
แม่ปูตานของแม่ ว่าเจ้าเป็นอะไรบอกแม่มา
มันว่ายังอีกเมื่อวานเขาจำไม่ได้ เมื่อเช้าก็เห็นมันถ่ายคลิปถ่ายอย่างเดียวเห็นบ่เมื่อเช้า
เป็นฟิลเฟลไง
เบิร์ดอะมาแง่นึงก็กินเบิร์ด
เอาอีกว่า เอากินน้ำ
ย่ำหิวไปกินเรื่อยๆก็ได้ดอก
นั่น
เอาคือไอ
สำลักน้ำไงเมื่อกี้ ทุกคนน้ำก็จะแดงอย่างนี้นะครับ
ส่วนกินมันเป็นเบาหวานพอดีกว่าเนี่ย
เอาบ่ได้ใส่หลายน้ำมันหลายแหม่พี่ นี่แม่น้ำแดงแหม่ ก็กินน้ำแดงอ่ะ
เรียกหมดยิงกว่าได้นี่
ใช่ จริง อือหือ สดชื่นมาก
แล้วก็ไปกินสนามเย็น
ฮะ บอจะซื้อน้ำธรรมดามันหรอไหม วันนี้เขาซื้อน้ำอันนี้มาเนาะ เรามาเอาน้ำแดงฉีดใส่ ขายเนาะตั้งหาก ขวดละ ยี่สิบ
ได้นะเย็นๆน้ำก็สิบบาทอันนี้ก็สิบบาท
เย็นๆด้วย ไม่ถ้าถ้าถ้าไว้ใจก็คือจะเปิดขวดแล้วก็เทให้น้องอย่างนี้เนาะอุ้ยแต่ว่าน้ำมันเต็มอยู่แล้ว
มาอยากได้เทเองจะเที่ยวอะไรก็ได้
ไม่มันฉีดเข้าไม่ได้เพราะน้ำมันเต็มแล้วไง
เปิดฝาไง
ใช่
ซื้อหน้า หน้างาน
มารับยาได้นะคะพี่ปอบอกใคร แต่ว่าเป็นเอาไว้อยู่เดียาพลงพลางสิเนาะ
เห็นไหมอีแค่เราใส่บอลแบบอะไรเนี่ยเขาอยากติดปีกันบอล
ยากินได้จากม่วง มากินยาพารากับใคร
อากาศที่เจ้าให้กินนันดีจะโมงสัตว์
ใช่
มาท่านในสี่ชั่วโมงอยู่
จากเที่ยงคืน
จะเที่ยงคืนค่อยกินอีก จะกับแวะมาอีกเที่ยงคืน
เที่ยงคืนกูขึ้นฉากอยู่เลย
เออเขาเงินจ่ายกันเนาะ
นี่ชอบแต่งหน้าแบบเร่งด่วนจะได้ไม่ต้องเติมเยอะ อีหลีหันฉันแต่งทีมาตอนเนี้ยชอบฉันสิขึ้นห้านฉันซับจะว่าจักรอบ
แต่งแห่งฟิล์มนั่น แต่งในหนามันจืดปวด
ท้าปากแดงบ่ ท้าปากแดง
เติมปากบอเขียนคิวจักหน่อยบอ
ท้าปากแดง
ไอ้มันดูสดจืด
อ่ะมันจะได้สดชื่นเนาะ สดชื่นจากข้างนอกสู่ข้างใน
พอทีนยังมาหาอยู่เดียวมาหาพอทีแบบฟิล์มเหมือนเอ้าเรียกว่ามาเบิ่งแล้วแบบ ไหนระหว่างสินะอันก็มาไว้บอกกันนะลูกเราเป็น ม่วงแล้วยังมัน
บ่ขืนนะ เป็นหยัง
ขา ก็
มันคันจากข้างในไง
คล้ายๆผิวเนื้อผิวหนังมันแห้งเลยสิแหม เพราะว่ามัน
คันจากข้างใน
อันนี้เนาะ ต้องอาบน้ำทาครีมด้วยนะบำรุงจะได้นุ่มๆ
เฮ้ย เหงื่อออกแล้ว
มันอ่อนแอแหละเนาะมันจะเป็นแบบ อันบ่มีกล้ามเนื้อดิ เป็นแบบ อ่อนล้าเนาะ
หายใจยิ้มบ่ เหนื่อย ใส่ยาดมนี่ใส่
ยาดมเขาเด้อพี่น้องช่วงนี้ ต้องการยาดมอีกดมแล้วก็ยังอีก ดมครับดมแน่
ฉันก็อยากดมเหมือนกัน
ดม เอาสมมติข้าวทายไปอยู่สักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยววันนี้
ได้แล้วแต่มึงสิทายเลย
เอาเจ็ดชั่วโมงแม่นบ่ขนาดชั่วโมงแม่นบ่ เออ ไล่สดนับบ่
ฮะ
ไล่สดนับบ่
นับยังไง
นับชั่วโมงสี่พันชั่วโมงไหม
นับสิไลฟ์สดทิ้งไว้ไงให้มันผ่านเร็วๆ
เออว่ะคือบอกกันแน่
เออไล่ตัวละนี่ปิดคลิปเราไล่
บอกเจ้าอยู่ดิ
เอาแต่
ไล่แล้วเมมกับบ่เต็มพร้อม เพราะมันมันมันบ่ได้เก็บไว้ในโทรศัพท์
เออว่ะ
เนี่ยก็ไล่ก็บักฟิล์มเนี่ยไล่
แล้ว ไล่ที่ไม่เขาลองเพลงสิว่าลิขสิทธิ์ติ
เนี่ยไล่ก็บักฟิล์มเนี่ยคนถามเบิ่ง นี่ก็สิทธิ์มันเธอยังไม่สร้างรายได้ไง เอากดไล่ดูไล่ไล่สดเบิ่ง
เราจะงานที่อยู่
พี่น้องจะไปเบิ่งไลฟ์สดช่องพี่เปียวนะครับ
โอ้ยสิลงคลิป
เปียวลำเพลิน Official
แน่ กดใส่ระบบไลฟ์สดนั่นน่ะ
หาหน้าคือ คือผีนี่
เอ่อ ไปที่อหย่างนี้ไปวงใดนี่วงไลฟ์สดใส่
ย้านหน้าเจ้าของ
พี่เป้าใส่วงใดเป็นตั้งแต่
หน้าคือเป็นตาย้านแท้
กินข้าวหลายๆเอ่อนอนพักผ่อนหลายๆมันยังสิเซา
โซมบักคัก
ก็โซมตัว ข่อยได้ไข่ดีพี่น้อง จ่อยไปหรอก เหลือแต่กระดูกย่างได้ ย่างสิก็ได้กอกัน
กดวงใดอะอะไรสดอะ
โอ้ย
ตรงไหนอะ
กดตรงที่มันมีรูป
ทุกคน
รูปบวก
แต่ว่ามันแต่งหน้าอยู่เดะ
พวกมันคือแบบเนี้ย
ฮะ
มันแต่งหน้าอยู่เดะ
แต่งไปหยัง
สาก
สิคืนเฮ็ดหยังเจ้าของบ่ไหวก็บ่ต้องคืน
คือเฮ็ดหยังเออบ่ต้องเกิน ก็คือนะเดี๋ยวเดี๋ยวกับ
แล้วก็คืนแล้วก็เมื่อยอีก
เมียอีกเป็นสี่ดูรูปภาพอย่างนี้
เรื่อง
เอาอย่าคืนเนี่ยก็คืน
เรื่องรูปภาพ อันนี้มันเป็นอัพวิดีโอด้วยนี่
อันนี้ เนี่ยไลฟ์สดเนี่ยเขียนว่าไลฟ์สด ต้นงานใช้ใหม่นี่ นี่ เอาเอาลายเอาลายนี่เอาลายนอนดีกว่า
เปิดรายได้นะ
วิรายได้มันใช้ได้เหรอ
ได้
เอาสิ
หยังไม่ได้บ่ เป็นจั่งใด บ่ทันไข้ทันส่วงบ่
ไข่วะ
ไข้อยู่
ไข่มันขึ้นไข่ลง
ไข้ขึ้น
แล้วเที่ยวลงเที่ยวขึ้น ขึ้นกับลงโลกอยู่
เดี๋ยวก็ขึ้นก็ลง
ขึ้นจากอยู่นี่
มันต้องรักษาจิตใจนำมันจั่งสิเซาไว
แต่งหน้าขึ้นจากอยู่
สิขึ้นฉาก
นะครับ
ขึ้นได้บ่ล่ะ